สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดของที่โรงเรียนลูกชายนะคะ ก็อยากจะพาเพื่อนๆไปดูกันว่าวันหยุดของเด็กที่เนี่ยทำอะไรกันนะคะ ก็จริงๆวันนี้เขานัดเพื่อนไว้ เดี๋ยวจะไปเล่นโบว์ลิ่งกัน จริงๆที่เนี่ยเขาเรียกกันว่าเป็น play date ก็คือเหมือนกับว่าเด็กๆมีเดทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปกติเนี่ยจะผลัดกันไปเล่นบ้านเพื่อน ไม่เขามาบ้านเราก็เราไปบ้านเขา ก็จะไปสักประมาณ 2-3 ชั่วโมง แต่ว่าเราจะแค่ไปส่งลูกอะค่ะ แล้วก็ ให้ลูกเล่นสัก 2-3 ชั่วโมง ถึงเวลาเราก็ไปรับ ดีๆกำลังฝึกทำเลขอยู่เหรอลูก
Very, very long. The kites got stuck in some trees.
โอเคดาก้าอ่านหนังสือเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ทำเลขเสร็จยังครับ ถ้างั้นไปอาบน้ำดีไหมครับ
Yes, and I also did right. ไปได้แล้วครับ
ไปเล่นโบว์ลิ่งได้แล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
โอเค
This is pink. That's pink. You get 7 and then you equal. You need to get 7 and then you equal. All at you. I don't know. Oh my god. You need power in your. Oh, kind of.
ว้าว
Kind of.
ดูอันนี้นะคะ เป็นรูปหัวกะโหลกอยู่ข้างในด้วยอ่ะ
Then use this one.
ตอน เด็กๆมาที่บ้านก็รกนิดนึงอะนะคะ
I made some popcorn. Oh, thank you, Master.
พอได้ป๊อปคอร์นไปก็มีความสุขเลยนะคะ นั่งทานแพนเค้กนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาดูโปเกมอนแล้วค่ะ
All the bullets.
ได้เวลา กลับบ้านแล้วเด็กๆต้องช่วยกันทำความสะอาดนะคะ
I'm gonna destroy the base. Okay.
เก็บทุกอย่างคืนที่เดิม
The cow
ใกล้เรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆช่วยกันทำความสะอาดดาก้าสนุกไหมครับ
Yeah.
สนุกมากไหมลูก ชอบอะไรมากที่สุดครับวัน นี้
Well, when I was playing the Nerf guns.
ชอบตอนเล่นเนิร์ฟเหรอลูก โอเคครับ บ๊ายบายก่อน
Bye.
Friday, happy days. The weekend comes, my cycle hums, ready to race to you.